หลายคนนะคะบอกว่าฟังเสียง native speaker ไม่ออกนะคะ วันนี้ครูพามาดูเขาลดรูปประโยคที่เขาพูดนะ ไปดูกันนะคะว่าเขาลดลงเหลือเท่าไหร่บ้าง ประโยคแรกนะคะ Do you want to dance? Do you want to dance? Do you want to dance? นะคะ คุณอยากจะเต้นไหมนะคะเขาย่อเหลือแค่ Wanna dance? Wanna dance? Wanna dance? นะคะ ไปฟังเสียง native speaker กัน
Wanna dance? Wanna dance? Wanna dance?
ประโยคต่อมานะคะ I'll let you know. I'll let you know. I'll let you know. ประโยคนี้แปลว่า ฉันจะบอกให้คุณรู้ เขาจะเปลี่ยนจาก let you นะคะ let you เป็น let you, let you. I'll let you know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 . ไปฟังเสียง native speaker นะคะ
I'll let you know. I'll let you know. I'll let you know. I'll let you know.
ประโยคต่อมานะคะ Did you do it? Did you do it? นะคะ Did you do it? นะคะ เป็น past tense คุณทำมันแล้วใช่ไหมนะคะ เขาจะย่อเป็นนะคะ Did ya, did ya, did ya do it นะคะ Did ya do it? โดยจะเน้นคำว่า do do นะคะ Did ya, did ya ก็จะไปไวๆ Did you do it? นะ Did you do it? อย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวไปฟังเสียง native speaker นะคะ
Let's do it. Let's do it. Let's do it. Let's do it.
ได้ไหม พอได้ไหม ถ้าใครชอบวิธีการฝึกภาษาอังกฤษแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม จะได้ไม่พลาดเวลาครูลงคลิปใหม่ๆ ในทุกวัน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ